ลิเวอร์พูลหาทางเลือกอื่นแทนมาร์คเกฮีได้แล้ว การเสริมกองหลังตัวใหม่ พวกเขาหันไปสนใจเป้าหมายใหม่ในตลาดเดือนมกราคม หลังจากฤดูร้อนที่วุ่นวายในการซื้อขายนักเตะที่แอนฟิลด์ อาร์เน่สล็อตได้นักเตะใหม่ 8 รายเข้าสู่ทีม ก่อนที่ตลาดซื้อขายจะปิด ลิเวอร์พูลพยายามเสริมแนวรับด้วยการเซ็นสัญญามาร์คเกฮี โดยตกลงค่าตัวที่ 35 ล้านปอนด์กับคริสตัลพาเลซในวันปิดตลาด แต่ดินล่มในวินาทีสุดท้าย ปัจจุบันเกฮียังคงเป็นนักเตะพาเลซและยังไม่แน่ว่าลิเวอร์พูลจะพยายามเซ็นสัญญากับเขาในเดือนมกราคมหรือรอให้เขาหมดสัญญาช่วงซัมเมอร์ปีหน้า ล่าสุดลิเวอร์พูลถูกเชื่อมโยงกับกองหลังรายใหม่ที่อาจเป็นทางเลือกแทนเกฮี โดยทีมทอล์กรายงานว่าทีมกำลังสนใจเบรเมอร์กองหลังของยูเวนตุสและตามดูฟอร์มมานานแล้ว โดยมีแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและเชลซีก็ให้ความสนใจเช่นกัน ฮูโก้ เอกิติเก้ออกมาสวนนักข่าวที่อ้างว่าเจ้าตัวเสียใจกับการเลือกย้ายไปลิเวอร์พูลมากกว่านิวคาสเซิล เมื่อสัปดาห์ก่อน ชูแลงโลรองนักข่าวฝรั่งเศสอ้างว่าฮูโก้รู้สึกว่าตัวเองตัดสินใจผิดพลาดที่ย้ายมาอยู่ในถิ่นแอนฟิลด์และอาจจะต้องเป็นสำรองของอเล็กซานเดอร์อิซัก ที่ย้ายมาทีหลังด้วยค่าตัวเป็นสถิติอังกฤษ อย่างไรก็ดีเอกิติเก้ยืนยันว่าเขาไม่ได้เลือกผิดและต้องการย้ายมาอยู่กับหงส์แดงเพียงเท่านั้น ทำไมถึงเลือกลิเวอร์พูลแทนที่จะเป็นนิวคาสเซิลเหรอ มันคือการเลือกของฉัน นั่นคือสิ่งที่ฉันต้องการ เพราะว่าฉันรู้สึกว่าการมาที่นี่มันรู้สึกดีกว่า และฉันรู้ว่ามันคือที่ที่ใช่ในเวลาที่เหมาะสมสำหรับตัวเอง ฉันอยากไปอยู่ในระดับท็อป และครั้งนี้เป็นการกลับมาพร้อมสิ่งที่ครบครัน มีความพร้อมมากขึ้นในทุกๆด้าน และฉันไม่คิดว่าตัวเองตัดสินใจพลาดอะไรเลย สถิติน่าสนใจก่อนเกมคาราบาวคัพรอบ 3 เกมลิเวอร์พูลพบกับเซาท์แฮมป์ตันที่แอนฟิลด์ ลิเวอร์พูลเข้ารอบชิงชนะเลิศ 3 ใน 4 ฤดูกาลหลังสุด และเคยคว้าแชมป์มากที่สุด 10 สมัย ทั้ง 2 ทีมพบกัน 3 ครั้งในฤดูกาลก่อน ลิเวอร์พูลชนะทั้ง 3 เกม รวมถึงรอบ 8 ทีมสุดท้ายคาราบาวคัพที่เซนต์แมรี่ส์ ลิเวอร์พูลชนะเซาท์แฮมป์ตันใน 8 นัดหลังสุดที่แอนฟิลด์ในทุกรายการ นี่เป็นครั้งที่ 9 ที่ทั้ง 2 ทีมเจอกันในคาราบาวคัพรวมถึงรอบรองชนะเลิศปี 1987 และ 2017 ลิเวอร์พูลมีโอกาสคว้าแชมป์รายการนี้สมัยที่ 11 จากการเข้าชิง 15 ครั้ง ลิเวอร์พูลต้องยิงอีก1ประตูเพื่อทำสถิติ 200 ประตูที่พบกับเซาท์แฮมป์ตัน เรียวเอ็นกูโมฮาอาจเป็นผู้เล่นอายุน้อยที่สุดของลิเวอร์พูลที่ยิงในคาราบาวคัพด้วยวัย 17 ปี 25 วัน ทำลายสถิติของเบนวูดเบิร์น โคดิกักโปยิง 5 ประตูในรายการนี้เมื่อฤดูกาลก่อน และยิงรวมทั้งหมด 9 ประตูจาก 12 นัดในรายการนี้ เจเดนแดนส์ยิงประตูแรกให้ลิเวอร์พูลในเกม FA คัพนัดที่ชนะเซาท์แฮมป์ตัน 3-0 ในปี 2024 ลิเวอร์พูลเข้าชิงคาราบาวคัพทุกครั้งที่ชนะเซาท์แฮมป์ตันใน 4 ฤดูกาลหลังสุด เซาท์แฮมป์ตันเป็นทีมแรกที่ชนะลิเวอร์พูลในคาราบาวคัพด้วยชัยชนะ 2-1 ที่แอนฟิลด์ในปี 2560 เกมนี้เป็นการมาเยือนแอนฟิลด์ครั้งที่ 5 ของเซาท์แฮมป์ตัน โดยมีผู้จัดการทีมต่างกันทุกครั้ง อดัมลาลานา ปัจจุบันเป็นโค้ชทีมชุดใหญ่ของเซาท์แฮมป์ตัน เขาเคยเล่นให้ลิเวอร์พูล 178 นัด ยิง 22 ประตู หลังจากย้ายมาจากเซาท์แฮมป์ตัน
ขอบคุณที่รับชมครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ